รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Take every minute of the day and be yourself in every way. Come on, enjoy your life.
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าและรายการคืนพิเศษมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจ้าจ๋ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความงามมาฝากกันค่ะ เคยลองสังเกตตัวเองไหมคะว่า เวลาที่เรามีเสื้อผ้าสีม่วงหรือว่าเครื่องประดับสีม่วงเนี่ย มักจะหาโทนสีที่ใส่แล้วเข้ากันยากจังเลย วันนี้ค่ะจ้าจ๋าจะพาคุณผู้ชมไป mix and match เสื้อผ้าสีม่วงให้เข้ากับโทนสีอื่น ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะกลายเป็นหญิงสาวที่ใส่ชุดสีม่วงได้โดดเด่นที่สุดในซีซั่นนี้เลยก็ได้ และในช่วงคนพิเศษค่ะเจ้าจ๋ามีเรื่องราวเกี่ยวกับ growth factor มาฝากกัน เอ๊ะเจ้า growth factor นี่คืออะไร และมีประโยชน์กับร่างกายเรายังไง ติดตามได้ในคืนพิเศษวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีม่วงให้สวยเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ลองกลับไปเปิดตู้เสื้อผ้าดูค่ะ และพรุ่งนี้ใส่สีม่วงให้ทุกคนอิจฉาไปเลย เคยได้ยินคำว่าสเต็มเซลล์ใช่ไหมคะ ทราบไหมคะว่ามันเกี่ยวข้องกับเจ้า growth factor ที่เรากำลังจะพูดถึงด้วย เอ๊ะจะเกี่ยวข้องกันยังไง ไปถามคุณหมอเลยดีกว่าค่ะ เมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วนะคะจ้าจ๋าได้พาคุณผู้ชมได้ไปพูดคุยถึงเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับโรคต่างๆนะคะ ที่สามารถรักษาให้หายได้โดยการแพทย์แบบบูรณาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า โรคมะเร็งหรือว่าโรคไขข้อนะคะ วันนี้ค่ะจ้าจ๋าเพิ่งได้ทราบข่าวมาว่า คุณหมอที่คุยกับเรามาตลอด สาม สัปดาห์เนี่ยได้รับเชิญไปบรรยายในงาน Aesthetic Asia ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะในเรื่องของ Growth Factor Growth Factor คืออะไร และเมื่อเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราแล้วมีประโยชน์ยังไงบ้าง วันนี้ขอเชิญคุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหคุณหมอสดชื่นสดใสเหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอถามเลยแล้วกันค่ะคุณหมอ Growth Factor ที่คุณหมอได้ไปบรรยายที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันคืออะไรคะ เหมือน growth hormone หรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่เหมือนค่ะ อันนั้นเป็นฮอร์โมน
ที่เรานอนหลับตอนสี่ทุ่มไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ค่ะ
growth hormone นี่เป็นสารที่สกัดมาจากเซลล์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็น topic ซึ่งกำลังฮิตมากทั่วโลก ก็เลยได้รับเชิญให้พูดเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราสามารถทำได้ง่ายๆค่ะ ปัจจุบันนี้คือการดูดเลือดของคนไข้ออกมาแล้วก็มาปั่นสักสิบซีซีเนี่ยค่ะปั่น
ค่ะ
ปั่นเสร็จมันจะแยกออกมาเป็นชั้นที่เป็น growth factor เป็น platelet growth factor ซึ่งชั้นนี้จะเป็นสารที่หลั่งสารที่อยู่ในเซลล์ของเรานั่นเอง
ค่ะ
สารตัวนี้มีประสิทธิภาพในการที่ว่าเราฉีดไปตรงไหนเนี่ยค่ะ มันก็จะกระตุ้นเรียกสเต็มเซลล์ในตัวเราเนี่ยให้ไปออที่จุดที่มี growth factor แล้วให้สเต็มเซลล์ของเราเนี่ยที่มาที่บริเวณนั้นเนี่ยมีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซมบริเวณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านความงามเขาก็จะมาฉีดตามร่องแก้มตามริ้วรอยนะคะหรือว่าในด้านสุขภาพก็จะมาฉีดตามจุดที่เรามีปัญหาเช่นปวดเข่าปวดข้อนะคะ
อื ม
หรือว่ามีแผลเรื้อรัง
ค่ะ
หรือว่าในการแพทย์ฝังเข็มบูรณาการเราก็จะมาฉีดที่จุดฝังเข็มเพื่อไปฟื้นฟูบำบัดอวัยวะภายใน เช่นเรามีเรื่องตับอักเสบ เรามีเรื่องไตไม่ดีไตพร่องอะไรเหล่านี้เราก็ฉีดตามจุดฝังเข็ม
ค่ะ
จุดไตจุดตับจุดปอดอะไรเหล่านี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะใช้
โอ้โห
growth factor เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแทนที่จะใช้สเต็มเซลล์เพราะสเต็มเซลล์อาจจะยุ่งในการเก็บ
ค่ะ
การการการเพาะ อันนี้ก็คือฉีด
ค่ะ
growth factor ให้ร่างกายเนี่ยเรียกเซลล์เองเลย ให้มันแบ่งตรงนั้นเองเลย แล้วก็ซ่อมแซมตัวเองเลย
แล้วถ้าจะสาต้องการที่จะนำ growth factor เนี่ยเข้ามาฟื้นฟูตัวของเจ้าสายเองเนี่ยต้องเตรียมตัวไหมคะคุณหมอ
คือเตรียมตัวนี้อาจจะทานวิตามินบำรุงอะไรเสริมนะคะเพื่อให้ในร่างกายเราสารในเลือดเนี่ยดี
อ๋อ
หรือว่าไม่เตรียมตัวเลยทำเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้เพราะว่า growth factor มีอยู่แล้วคราวนี้เราก็สามารถมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
ก็ได้เหรอคะ เออ
เช่นอย่างน้องจ้าจ๋ายังยังสาวอยู่ค่ะ
อะความงาม
ค่ะถ้าด้านความงามเนี่ยถ้าสมมติอาจจะมีมีหลุมแผลเป็นสิว
อ๋อค่ะ
หรือว่าเป็นฝ้ากระนิดหน่อย
ค่ะ
growth factor เองเนี่ยสามารถทำให้ฝ้ากระจางได้
โอ้โห
ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยตัวสารเองทำให้ลดการทำงานของสารเมลาสารเซลล์สร้างเซลล์สีนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ตัวมันเองอ่าเมลานิน
เมลานิน
แล้วมันก็ยังกระตุ้นการสร้างไฟโบรบลาสต์คือเซลล์ที่สร้างคอลลาเจน เพราะนั้นแผลก็จะเต็มเร็วขึ้น
อืม
นอกจากนี้เนี่ยถ้า
โอ้โห
growth factor เนี่ยเราเอามาฉีดตามจุดฝังเข็ม เช่นจะมีเรื่องปวดเข่าก็จะอย่างที่ครั้งที่แล้วเคยพูดไปเราฉีดตามจุดฝังเข็มมันก็หายปวดได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราทั้งใช้ศาสตร์สองอย่างผสมกันคือใช้จุดฝังเข็ม
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช้ growth factor เองซึ่งกระตุ้นเซลล์เซลล์ให้มาซ่อมแซมบริเวณนั้นเองเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอันที่ได้ผลดีมากๆอะค่ะ
อืม ฟังแล้วอยากให้ผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะ หรือว่าดูอยู่เนี่ย มาปรึกษาคุณหมอจังเลยอ่ะ เพราะว่าจ๋าเองนะคะ ถึงแม้ว่าจ๋ายัง ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นเป็นเซลล์มันก็ไม่ใช่เซลล์ใช่ไหมคุณหมอเหมือนเป็นอะไรที่ออกมาจากตัวของเราเองฉะนั้นเนี่ยอันที่มันจะเป็น
ไม่ใช่เซลล์ ค่ะ
ร้ายแรงหรือว่าจะรุนแรงก็คงจะไม่มีอันตรายไม่มี
ไม่มีค่ะไม่ไม่มีเรื่องแพ้เพราะว่าเป็นเซลล์ของเราเองใช่
อืมเซลล์ของเราเองก็คงไม่แพ้ตัวเองนะคะ
ค่ะ
งั้นขอบคุณคุณหมออรวรรณมากเลยค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและก็เรื่องของ growth factor ด้วยค่ะและช่วงหน้านะคะจะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเคล็ดไม่ลับในการออกกำลังกายค่ะ จริงๆแล้วการออกกำลังกายสามารถทำในช่วงไหนของวันก็ได้นะคะแต่แนะนำนิดนึงค่ะว่าถ้าออกให้ได้อย่างน้อยวันละประมาณ สามสิบ นาทีก็จะสามารถลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้การออกกำลังกายที่เหมาะสมควรประกอบไปด้วยเวทเทรนนิ่งหรือการยกน้ำหนักควบคู่ไปกับแอโรบิกค่ะเพราะจะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงกระชับได้สัดส่วนนอกจากนี้ผลอีกอย่างนึงของการยกน้ำหนักก็คือเมื่อร่างกายแข็งแรงและมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นจะยิ่งทำให้มีการเผาผลาญแคลอรี่มากขึ้นตามไปด้วยแหม ได้สุขภาพดีและยังหุ่นดีอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับเคล็ดลับการดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย คุณผู้ชมเคยออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่าคะถ้ายังเนี่ยเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะคะเพื่อสุขภาพกายที่แข็งแรงไงคะแต่ว่าเมื่อสุขภาพกายแข็งแรงแล้วต้องอย่าลืมดูแลสุขภาพหัวใจเราให้แข็งแรงด้วยนะคะและกลับมาสะสมความสุขกันได้ใหม่ค่ะทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ทางช่องห้าแห่งนี้วันนี้จ้าจ๋าและรายการคืนพิเศษขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ